เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผมบิ๊กเองนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์ ไอ ที กันอีกครั้งส่วนอุปกรณ์ ไอ ที เราจะรีวิววันนี้ก็คือแทนแทนมันคือหูฟังบลูทูธนั่นเอง อันนี้เป็นของยี่ห้อ Soundpeats นะครับ เป็น Soundpeats TrueAir ทู นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจาก Shopee นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เป็นช่วง flash sale นะครับ ทีนี้หูฟังตัวนี้พิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับคือสีนะครับ สีของหูฟังรุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ สีให้คุณเลือกกันนั่นเองนะครับ ก็คือมีสี เขียวนะครับ เขียวก็คือสีเขียวนี้ แล้วก็สีขาวนะครับ มีสีดำแล้วก็สีสุดท้ายคือชมพูนะครับ มีให้เลือกถึง สี่ สี หูฟังตัวนี้ผมได้ยินมาว่าเป็นกำลังเป็นที่นิยมมากนะครับ ก็คือถ้าใครหาหูฟังราคา ย่ำเยาไม่แพงนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับ มีอีกตัวนึงที่ผมแนะนำก็คือเป็นของเสี่ยวมี่นะครับ อันนั้นผมก็เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล่องคร่าวๆนะครับ สวยงามเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังดีกว่านะครับ ว่ามันพิเศษยังไงดียังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย โอเคครับ เรามาดูหูฟังกันดีกว่านะครับ ตัวหูฟังนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว S นะครับ เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงเออชื่อแบรนด์นะครับ ก็คือ Soundpeats นั่นเอง ตัวขนาดเคสนะครับ ค่อนข้างโหเบาเลยเนี่ย เพราะว่าปกติผมจะมีอันนี้ครับเป็นของเอ่อ เจ วี ซี นะครับ อันนี้น้ำหนักก็จะพอสมควรครับ แต่แบตมันจะเยอะกว่า แต่น้ำหนักนี่เรียกว่าหนักกว่าพอสมควรเลยนะครับ ตัวหูฟังนี้ครับเป็นระบบบลูทูธ ห้าจุดสอง ครับ ก็คือจะมีเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแล้วก็ลดระยะในการ delay นะครับ พอเปิดออกมาครับ นี่ฝาตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็คือช่วยในการยึดติดนะครับ คือถ้าเขย่านี้ไม่หลุดแน่นอนครับ เปิดออกมาปิดนะครับ เป็นแม่เหล็ก สายชาร์จนะครับ การชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะครับ Type C ก็คือจะเป็นพวกมือถือตระกูล Android ทั่วไปนะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลย อันนี้รู้สึกว่าจะชาร์จแค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ ตัวหูฟังครับเปิดออกมา มีหูฟังให้สองอันครับ จะมีไฟแจ้งสถานะครับ ตรงนี้จะมีบอกนะครับว่าซ้ายขวา หูฟังนะครับ เอ่อ ค่อนข้างเบาเลยครับ หยิบออกมานี่คือเบาเลย จะเป็นหัวแบบอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับเอ่อของ Apple นะครับ จะมีสัญลักษณ์โลโก้ตัว S นะครับ สวยงามเลย แล้วทีนี้วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือต้องเปิดมือบลูทูธในมือถือนะครับ แล้วก็เชื่อมทำการเชื่อมต่อกับตัว เอ่อเคสแล้วก็หูฟังนะครับ แนะนำให้ก่อนเอ่อเชื่อมต่อนะครับ ชาร์จตัวเคสให้ให้แบตเต็มก่อนก็ได้นะครับ จะได้เชื่อมต่อได้ง่ายๆหน่อย นอกจากนี้นะครับ ในกล่องนะครับ ในกล่องนอกจากจะมีตัวหูฟังนะครับ ตัวกล่องใส่นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังครับ ยังมีแถมคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานครับสำหรับท่านที่เชื่อมต่ออาจจะเชื่อมต่อไม่เป็น หรือว่ามีปัญหายังไงก็สามารถศึกษาได้จากคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นหัวแบบ Type C ครับ Type C ก็จะหัวประมาณนี้นะครับ สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ต่อกับ ยู เอส บี แล้วก็เสียบชาร์จได้เลยครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดยิบย่อยของตัวหูฟังนี้กันนะครับ อย่างแรกครับคือตามที่บอกครับคือเป็นหูฟัง Bluetooth ห้าจุดสอง ครับคือเป็นระบบใหม่ล่าสุดก็คือจะช่วยในการเชื่อมต่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับระยะห่างในการใช้งานครับอยู่ที่ สิบ เมตรครับแบบไม่มีกำแพงกั้นอะไรเลยนะครับคืออยู่ได้ สิบ เมตร แล้วก็เป็นทรง earbud ครับ earbud ก็จะเป็นทรงนี้ครับเหมือนกับของเอ่อตระกูล Apple นะครับกันน้ำอยู่ที่ IPX4 นะครับเออคือสามารถกันน้ำจากเหงื่อเออหรือละอองน้ำได้ในระดับหนึ่งครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาครับแค่ สี่จุดห้า กรัมนะครับ สี่จุดห้า กรัมนี่โหถือว่าเบามากเลยเนี่ย อย่างต่อมานะครับก็คือ เอ่อตัวกล่องนะครับสามารถชาร์จหูฟังได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าคุณเอ่อฟังมากน้อยเพียงใดนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สี่ ชั่วโมงครับ ตัวกล่องนะครับตัวเคสสามารถจุแบตได้ถึง สามร้อย นะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเอ่อการใช้งานกันดูนะครับว่าเอ้ยเชื่อมต่อแล้วเป็นยังไงบ้างเสียงดีไหมใช้ระบบใหม่แล้วเป็นไงโอเคครับลุยกันเลย เอาละครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำการเชื่อมต่อตัวหูฟัง Soundpeats ตัวนี้กับมือถือกันนะครับของผมใช้เป็นมือถือ Pocophone เอฟ วัน ในการเชื่อมต่อนะครับอย่างแรกนะครับคือ เอ่อเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับว่าตัวเคสกับตัวหูฟังครับมีแบตเพียงพอครับหรือจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้วิธีการเชื่อมต่อครับเปิดฝามา หยิบตัวหูฟังออกมาสองอันเลยนะครับ เอ่อก่อนหน้านี้ผมเชื่อมต่อกับมือถือไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เชื่อมต่อทีนึงก่อนนี้มันจะมีพลาสติกติดอยู่ตรงนี้ครับคือให้ดึงพลาสติกออกไปก่อนนะครับมันจะเป็นตัวกั้นแบต พอดึงออกมานะครับกดที่มือถือไปที่ setting แล้วกด Bluetooth นะครับ แล้วก็กดค้นหาอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่พบนะครับจะเป็นชื่อนี้ครับ Soundpeats TrueAir ทู นะครับกดไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่ากดจับคู่นะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับตัวหูฟังจะทำการเชื่อมต่อกับตัวมือถือครับเรียบร้อยครับง่ายๆแค่นี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูดูดีกว่านะครับว่าเวลาเล่นเกมเวลา ดูวิดีโอนะครับเสียงมันจะดีไหม โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราจะลองฟังเพลงกันดูครับว่าฟังเพลงแล้วเสียงจะเป็นยังไงบ้างเบสดีไหม เสียงฟังชัดไหมโอเคครับมา โอเคครับหลังจากที่ลองฟังมาแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าเสียงใช้ได้เลยนะครับคือเสียงดังฟังชัดนะครับ เบสเสียงเบสกำลังดีนะครับกระหึ่มดีนะครับอันนี้จะเป็นเสียงนะครับคืออันนี้ผมเปิดเสียงจากเพลงนี้ดังสุดเลยครับ เสียงมันก็ออกมาจากหูฟังนิดนึงครับไม่แน่ใจว่าจะเข้าลำโพงตัวใหม่ไมค์กล้องไหม โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลอง test เสียงในเกมดูครับว่าเสียงในเกมเป็นไงบ้างอันนี้ผมเล่นเกม Genshin Impact นะครับ ตอนนี้คือเป็นช่วงฝนตกครับแต่โอ้โหเสียงไมค์นี่คือได้ยินเสียงฝนชัดเจนเลยครับสุดยอดเลยเนี่ย ถ้าถามว่า delay ไหม ผมให้มีนิดนึงครับนิดนึงตอนกลางปีกมันจะมีเสียง delay นิดนึงนะครับไม่ได้ทันท่วงทีเหมือนกับแบบถ้าเปิดลำโพงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองสู้ดูแล้วกันนะครับ อืมโอเคมัน delay นิดนึงจริงๆด้วยนะ แต่นิดเดียวจริงๆครับ คือถ้าฟังพวกเพลงอะไรพวกแทบจะไม่สังเกตนะครับ อันนี้พอดีเล่นเกมก็เลยมีการออกแอนิเมชันกับเสียงก็เลยแบบมี delay แบบนิดนึงนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง test ไมค์ดูนะครับว่าตัวไมค์เนี่ยมันได้ยินชัดแจ๋วไหมฟังรู้เรื่องไหมโอเคครับไปดูกันเลย
เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผมบิ๊กครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวหูฟังบลูทูธใหม่กัน นั่นก็คือหูฟังบลูทูธ Soundpeats นั่นเองนะครับ เป็นไงไปดูกันเลย
โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับ กับเจ้าหูฟัง Soundpeats TrueAir ทู นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เย้ บ๊ายบาย